สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชม แล้วดักนก อีกชนิดหนึ่งครับเป็นแล้วเหยียบบัตนะครับ กลไกตามที่ท่านเห็นนะครับตอนนี้แล้วพร้อมใช้งาน หรือว่า set up เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นปิ่นนะครับปิ่นขัดไม้ตัวนี้ สำหรับ ไม้ตัวนี้สำหรับนกเหยียบนะครับเมื่อนกจะมากินเหยื่อเขาจะเหยียบไม้ตัวนี้นะครับแล้วเชือกก็จะรัดที่ขาเขา นะครับปิ่นก็จะหลุดออกมานะครับ ก็คันก็อย่างนี้ครับที่ท่านเห็นนะครับ กลไกก็ ไม่สลับซับซ้อนนะครับ วางตัวนกได้เลยนะครับถ้ามีเหยื่อนะครับอาจจะเป็น หนอนเป็นแมลงนะครับ นกก็จะมาจับ ครับเพิ่มเติมสำหรับเชือกสีขาวนี่นะครับ ถ้าไปใช้งานจริงก็ อาจจะย้อมสีดำนะครับอาจเป็นสีดำเพราะว่าสีขาวนี่ไม่กลมกลืน ครับนกขานกก็จะห้อยอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ ไม้ไผ่ ครับเราจะใช้ไม้ไผ่ตรงนี้ เพื่อ เป็นแรงสปริงนะครับไม่ให้ นกหลุดดิ้นหลุดออกมาได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเจาะรูไว้ครับเพื่อที่จะให้เชือก รัดนะครับ เป็นบ่วงนะนกก็จะติดอยู่แบบนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นขอบคุณครับ